ขึ้นไม่ใช่ขึ้นไปล้มตายเลยจ่อยเอ้ย อ้าวไอ้ดำอยู่นี่ จ่อยละ ฮะ รอยรถตัดไม้ขึ้น ทางลง ดูที่มันอยู่ยังไงบ้านมันเนี่ย ทางที่นี่ ฝนก็กำลังจะมา ก็ล่องน้ำทั้งนั้นเลย อ้าว แม่เรียกตั้งนานทำไมถึงไม่ลงมา ให้ขึ้นบ้าน มีน้ำกินไหมล่ะลูก ไปไปไปเร็วๆเข้าฝนมาแล้วไปวิ่งวิ่ง ไปเออ โอ้ เรียกไม่ลงเลย อยากให้แม่ขึ้นมาแม่ก็กลัวดิไม่อยากขึ้นน่ะ ดูบ้านที่มันเป็นยังไงแล้ว ทางอย่างนี้ โอ้โห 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 มันทำไมรกอย่างนี้ฮะ ทำไมไม่ถากหญ้า ฮะ ทำไมไม่ถากหญ้ามั่ง ฮะ โอ้ย ให้อยู่เฝ้าบ้านทำไมไม่ถากหญ้าให้เข้ามั่งแล้ว มาฮื้อได้ยังไงล่ะ <laughs> อาหนูไม่ถากหญ้ามั่งเรามันรกท่วมบ้านแล้วเนี่ย อยู่ยังไงนะแม่ดูซิมีน้ำไหม แต่ดูซิมีน้ำไหมโอ้โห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 มีแต่น้ำอีลาบทั้งนั้นเลย โอ้โห อยู่บ้านไม่ถากหญ้าเลย ดูสิมีน้ำไหม อือหือตายนี่น้ำแห้งตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนี่ยตายแล้วลูกกู โอ้โห น้ำข้นที่ท่าเนี่ยในกระมังเนี่ย โอ้ย มันก็อยู่ได้เนาะจ่อยเนาะ นี่แม่น้ำใส่ให้ ไปน้ำกับแม่ก่อนไปไป โอ้โหรกอย่างนี้ ไปน้ำก็ลุกไปไปน้ำกัน โอ้โหว่าแล้วอยากให้แม่ขึ้นมาจังเลย โอ้โห เฮ้ย หญ้าท่วมหมดแล้ว เออหญ้ามันท่วมหมดแล้วหนูอยู่ยังไงวะเนี่ย แม่น้ำไว้ให้ เออเออเออแม่น้ำไว้ให้โอ้โห หนูไปกินน้ำที่ไหนอ่ะ ฮะ แม่ไม่ขึ้นมาดูเลย ดูก็ทางมันอย่างนั้น ได้ไปอุดก๊อกแล้วเนี่ย โอ้ อะไรมันอุดก๊อกน้ำนะจ้อยเอ้ย น้ำท่อตันหมดละ เดี๋ยวค่อยกินลูก เอาน้ำก่อน เอาน้ำก่อน แม่น้ำใส่ไว้ให้ก่อน โอ้โห ไม่ได้ขึ้นมาดูนาน แม่ใส่ก่อน เดี๋ยว อีกสองถังปะ มาเป็นเพื่อนกันเร็ว มาก็เร็ว มาเพื่อนแม่เร็ว มืดก็จะมืดเลยเนี่ย ทางก็ยังกับอะไรเลยจ้อยเอ้ย ทางขึ้นง่ายๆ ก็ว่าไปอย่าง อื้อหือ หนามอีราบเกาะขาเต็มเลยอะ หมดเลย แสบหมดเลย นี่ไม่กี่เดือนเลยรกขนาดนี้แล้ว ต่อไปนี่จะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย รถตัดไม้ไม่วิ่งนี่ทางขึ้นมาไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน น้ำก่อน เดี๋ยวค่อยกินข้าว เดี๋ยวแม่ข้าวให้ แม่ไม่ได้ขึ้นมาบ่อยๆ มา นี่ก่อนเร็ว ฝนมามืดตื้อเลยนู่น เพิ่งมาเด้อ น้ำอีกสองถัง จอยอย่าเพิ่งไปดึงนะจอยนะ แม่เทให้ เดี๋ยวมันขาดหก โดนอีราบทิ่มเต็มเลยอะ แสบหมดเลย น้ำเต็มหมดทุกโอ่งเลย หกโอ่ง ลองน้ำมาให้จ้อย ตกเด้อ มาเข้านี่แหละ เดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่งลูก เอาน้ำก่อน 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 เต็มแล้ว อีกถังหนึ่งลูก อีกถังหนึ่ง แป๊บเดียว ใส่ถังนี้ไปด้วย ใจเย็นเนอะ แล้วก็เนอะ เริ่มคุมเข้ามาแล้ว โตไวจริงๆ ต้นไม้ หักกิ่งมันไว้ กระถินสูง คุมโอ่งหมดแล้ว ขนาดบนปูนมันยังขึ้นเลยอะ ตัวโพง มา มา มาเลย มาเลย ลอยจ้อยนอนเป็นเปงเลย เดินกันไปกระน้ำ เอาลูกมา แม่เทให้ ฝนมานี่แหละ มาลูกมา มานี่ มา มา มาเร็ว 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 มา แบ่งให้ดำมันกินด้วยนะ ดำมันอยู่ด้วยเนี่ย แบ่งให้ดำมันมั่งนะ กินซะ ให้ดำมันกิน ได้เป็นเพื่อนกันลูก กินค่ะ กินค่ะ เดี๋ยวแม่ไปบ้านแล้ว ฝนมาแล้วเนี่ย มืด กินข้าวดำ กินข้าว กินข้าวไม่ต้องกลัว แม่จะไปแล้ว เดี๋ยวจ่อยไม่ให้กินนะ ไปแล้ว คาบไปแล้ว แม่ไปแล้วเว้ย ลมมาแล้ว แต่หนามอีลาบทั้งนั้นเลย เกี่ยวขาเต็มหมด หนูจะไปกินทำไมในดงอะนะ กินเร็วๆ นั่งลง มันจะหนามทั้งนั้นน่ะ